สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้แบบมาอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินฝั่งขวามือนะคะของที่ดินเนื้อที่3ไร่90ตารางวานะคะที่ดินแปลงนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่บ้านอ้อเหนือหมู่14ตำบลกำปังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะเป็นที่สวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมเป็นที่นาดั้งเดิมนะคะปัจจุบันนี้เจ้าของก็ยังไม่ได้ทำนานะคะเพราะว่าต้องการส่งมอบต่อให้กับเจ้าของท่านใหม่มาดูแลนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะหน้ากว้างโดยประมาณ128 เมตรบวกลบนะคะมีไฟฟ้ามีน้ำประปานะคะมีเพื่อนบ้านนะคะอยู่ใกล้ถนนนม3023อยู่ใกล้ถนนสุรนารายณ์นะคะคุณผู้ชมใกล้ตัวเมืองโคราชใกล้ตัวอำเภอโนนไทยนะคะตอนนี้นะคะแหม่มก็กำลังปั่นจักรยานนะคะคุณผู้ชมปั่นจักรยานเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูฝั่งซ้ายมือของแปลงที่ดินแปลงนี้เพราะว่าแปลงที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างมากนะคะเขาจะติดถนนหินคลุกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ นะคะโอ้โหเราปั่นจักรยานเรายังรู้สึกว่าแบบกว้างมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะมุมสูงนะคะ มีเสาไฟฟ้าสวยๆวิวสวยๆเสาไฟฟ้าก็เป็นเสาไฟฟ้าของหลวงนะคะคุณผู้ชมต่อขยายได้ง่ายเลยเพราะว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยมาถึงหน้าแปลงที่ดินอยู่แล้วนะคะหากคุณผู้ชมนะคะต้องการที่สวยๆแบบนี้โทรสอบถามแบบนะคะที่เบอร์ 0638412188 นะคะแอดไลน์ ID 0638412188 นะคะติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ